สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีสุขุสุคนผู้ที่เข้ามาชม
สบายดีป้าลุง มากินข้าวนำลูกอีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย อีพ่อใหญ่พามพี่น้องเอ้ย สบายดี กล้องหายก่อน
สบายดีพี่น้อง
บ่ให้กินนมกันนั่นน่ะ บ่ให้กิน
โอ้ย อย่า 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 คันบ่สบายดีแล้วอย่ายุ่ง ข่อยไห้แล้วข่อยหลักไหลมันไห้ คันว่าบ่แล้วคือบ่โลดพุ้น
เอาเต็มที่
เบิ่งในกวักงอนพุ้น เฮ้ย คุณรุ่นอยู่พุ้น ไปสิไปหามไปหยุดไปยั้งเพิ่นได้
บ่วงสีกลาง กลางหนึ่งนี่
ผัดกะเพราปลาหมึก โอ้ย น้ำก็อองตองแองแตงอยู่ ก็แซ่บส่ำนี้แหละ มีไงเงิงเด้ มากินยายเอ้ย เฮ้ย เจ้าก็เอาจานปลาหมึกไปทางข้างทางมาตี้ จานตัวปิ้งนะ
ดี ดีมันขนาดนั้น มันเอาลงเยี่ยมลง เอาลง เอาลง ยังบาดนี่ ยัง
ตายเถอะ มึงจัก
ยัง
มันเผ็ด
เฮ้ย มึงจักหนังเถอะ
เอาดีดิ
โอ้
โอ้ย คิงคองข่อย
เบิ้งเลยช่องเนี่ย
ดี
เบิ้ง
แล่นไวเถอะดิ
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
ไป เออ
เผ็ดบ่ลูก
เอาบ่วงไม้ให้ เอาบ่วงไม้ให้
บ่วงไม้
เต้บ่กินเด้อ มันเผ็ดเด้อลูกเด้อ
โอ้โห มันเผ็ดอย่างมึงเอาอยู่
มานั่งลงไป มานั่ง
ห้าเผ็ดนี่
โอ้ย ห้าเผ็ดนี่
คนเก่งลูก
เด้ๆ อยู่วางเครื่องกลางนะ กวดออก เพราะยังเขี่ยไปโฮมกันอยู่ เออ กวดออกวางเครื่องกลางนะ มาเลย
ตักมาใส่เดียว
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำยายเงิงเด้อ
ชิมมึงว่าเนี่ย ชิมมึง มานั่งลงมา
ทุกๆ คนเด้อ ทุกๆ ประเทศ
กินแล้วบ่
FC
หมู่ไปกินน้ำก่อน
มาส่งนายเงิงนี่มากินนำกันแซ่บๆ
โอ้ย
ประเทศไทย ประเทศลาว สหรัฐอเมริกาก็ได้ มาเด้อ
น้องพายตัวนี้
มากินนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนแหละ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บ
เบื้อง
เด้ บ่วงมาทำนี่เด้
โอ้ เออ เออ โอ้ย
เบื้องมัน
มันเผ็ดลูกหล่ะ
บ่วงเผ็ดตัวน่ะ
ก็ชุลวนวุ่นวายแน่เนาะพี่น้องเอ้ย จะเห็นได้สร้างมานำ
อืม
แซ่บบ่ฮัม แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
แซ่บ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 
กระบาบกระเวน อยากกินน้ำหมูโตบัดกินบ่ได้ แซ่บบ่ สุดยอดเบิ่งดู
บ่
ว้าย
หมอไปว่าบ่
ของคนเฒ่า ว่าจะเว้าก็เว้าเอง
สบายดีป้าลุงมึงดู เออ อย่า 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 สนะ อย่า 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 อย่าโลดขนาดนี้
ปลาลูกกินข้าวลูก เออ ดู
อ้าว แต่ว่านั่นนี่ก็ลูกบ่อยากหรอก
มักแต่น้ำมันนะพัด ตักเอาโลด มักตัวใดก็ตักเอา
นี่เด้ตักเอาเนี่ย
อย่าบอกนะ จะได้หายอีก
แต่งมาเลย
ฮัลโหล ม่านเพิ่นฮู้จักความกะคักมื้อน่ะติ มื้ออีพ่อยั่วให้เพิ่นเมือว่าอีบ่อยู่นะ ของอยากให้เฮาเมือ
เพิ่นว่า
เออ
ไม่เอาลิ เอาลิอยู่ในบัดนอน
อาอีอยากไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย แหละ อันตั๋วเพิ่น เพิ่นมาแต่เช้าๆ ผู้คันเพิ่นมาอยู่นำ พัดอาอีบ่ได้ไปโรงเรียน คันไปพัดหายบัตร ก็เลยพ่อใหญ่พามตั๋วเพิ่นว่าอาอีบ่อยู่ อาอีไปแล้ว อีไปโรงเรียนแล้ว ของอยากให้เฮาเมือ เพิ่นว่า ฮู้เรื่องคือหยังนี่ เพิ่นน่ะเขาตั๋วเพิ่นอยากให้เพิ่นเมือ ก็แม่นอีหลี <laughs> ทางนี้ก็ตั๋วอยากให้เพิ่นเมือ
เอ้ย อี ดูตรงน้ำ น้า หา กบ มอมี่
ความได้บ่
เอามา
ความได้
เอาเห็นอีมอมี่ เอาเห็นอีดูตรงหน้า
มาห้ามอาบน้ำแล้วค่ะ
อาบบ่ ยังอ่ะ
<laughs> ขี่ตัวไว้
อาบลูกบ้านอาบ
ยังบ่ทันอาบ มีน้ำเมาอยู่
อาบกี่ตัว
เพิ่นขอกินนั่น เฮียนเลยนะ ขอกินน้อยหนึ่งนะ น้อยหนึ่งบ่ได้บ่ น้อยหนึ่งเบิดเบิดแล้วก็อีกน้อยหนึ่งบ่ได้บ่ อีกแล้ว มีแต่น้อยหนึ่งเลยเลย
เอาอันนี้มากิน
ชุลมุนวุ่นวายเนาะพี่น้อง เสียงสวดๆ
กับข้าวเด้อ
คายเลยนี่
เอามาจะเอาอาหารมา
เอาตอนตับนะเฮ้ย
เอาตีนน้อย
เออ น้อยแล้วเด้ น้อยแล้วเด้ เอาน้อยอีกบ่
กินโลดตับ ตับหมูแหละนะ แซ่บ
เอาเข้าใส่บัดนี้ เอาเข้าใส่ เออ นั่นแหละ ซดกินบาดนี่ เออ
หยำอยากให้มันหมุ่น อยากไปตักจากกันกับข้าว มีไผหยำให้เพิ่นเนี่ย
แม่ไปหน้าไปหมุนเนาะ
เออ จะไปอยู่หากบอกเฮาว่า ให้เฮาลงไปแพ็คเครื่อง กินข้าวไว้แล้วลงไปแพ็คเครื่องว่าซั่น
ลงไปแพ็คเครื่องกับไผ
ก็สิลงไปนำหลังนี่แหละ
ลงไปแพ็คเครื่องกับไผ
กับอันอา กับอาแล้วก็ กับไผอีก อี อีนี่บ่ไป อีนี่นอน นอนเด้อ นอนอยู่บ่ สิไปนำอีนั่น
เดี๋ยวนอนอยู่
มื้อนี้แพ็คบ่เดิก เพราะว่าเอื้อบุ้มลาวสิขึ้นไปยามเด้ ว่าสินอนเว็นกะคัก กะบ่ได้นอน เป็นบาดแต่ไอ <laughs> เมื่อคืนนี่ตี 1 เด้พี่น้องเอ้ยนอน เบิ่งว่าสิ ไปแล้วก็บ่เดิกดอก มื้อนี้บุ้มลาวสิไปยามเด้
บ่ได้ว่ายาม เอาว่าถ้าถึงคนเจ็บ <coughs> นำ จั่งไป
ลาวว่าบ่
เผลอๆ อาจจะ
อีบ่
แจ้งต่างๆ ไป
ไป
แพ็คจนแจ้งบ่
แพ็คเครื่อง
เพราะฉะนั้นโตบ่ต้องไป เอา
มือไปทำงาน
เออ
มือไปผู้เดียว
โอ้ แหงเต็กสิไปผู้เดียว
มืออีไปนำ ไปผู้เดียวพี่สิหรอก ไป ไอ้แม่เพิ่มครับ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอก
กินเบิดเอามา
เป็นไปได้บาดนี้
เฮ็ดไปแล้ว
เฮ็ดไปแล้ว เป็นรถเป็นรางไปแล้วบาดนี้ ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย ผัว
อยากพามันไปอาบน้ำเดี๋ยว
เชื่อเมื่อยพี่เลี้ยงมันพุ้นแหละอาบ ไปซุยมีเวียกต้องไปต่อได้ ซอยเพิ่น เพิ่นว่า เพราะว่ามันใกล้จ่อมื้อเข้ามาแล้ว
ค่อยๆ ลูกหล่ะ ค่อยเด้อ เขาสิเฮ็ดนั่นน่ะ
หนักเบาซอยกันได้ เจ็บไข้ซอยบ่เป็น แต่เมินตาเบิ่งกันซื่อๆ เอาใส่เอียวมาให้อีกแน่
นี่บ่ นี่บ่ เอาให้อีกก่อน
มาใช้จากอีอยู่เนาะ
นี่ อีตัวนี้
มันเบิดแล้ว
เบิดแล้วลูกหล่ะ เบิดแล้ว
คือกันหั้นแล้ว อันนี้ขวดน้อย
เอ้า
เอาที่ตัวนี้นั่น
เออ เดี๋ยว เนียงใช่ไหมครับ ไปเนียงใช่ไหม
ตัวนี้นำ
เออ เดี๋ยวให้มันขั่วเบิด
มันกินได้เหรอ
อ้าว แล้วมันพริกหยอดใส่ได้เนาะ
ได้เลยว่ะ
ห้องบ่ห้ามบ่ใส่บ่ตัวนี้ ตามมัน
ใส่บ่ครับ ที่ใส่บ่ตัวนี้ นี่ แซ่บได้ ใส่บ่
ใส่หัว
มึงดูคอนะ คอนะจนเป็นอันคองเลือด
มันกินหลายเลย
กินหลายที่หมุดครบ เก่า เก่าจะเป็นคองเลือด
นอนเนาะ
เออ บ่นอน
อยู่
ให้นอนอีกไปอีกมานำพระนี่
หมุดแดงดินอีกว่ะฮะ
มันแดงดิน
บ่หายติ
เฮาเกา เฮาเกาจน
อาอีกะผู้เกากะเกาจนหนังน้องสิเลิก สิหยิบออกกะบ่หยิบ อาอีกะดี
หยิบมาคันบ่เซา
เกาจนหนังน้องสิเลิก จนห่อเลือดเป็นฮอยเล็บหั่นน่ะ แดง แดงคือเข็มแทง เป็นจุดเป็นจุดไป บักหล่าก็บ่เจ็บบ่ อาอีเกาหั่นน่ะ
ถามลูก
บ่เต้
มันจังเซาเนาะ
เบิดแล้วได้ข้าวนะ แบ่งสิให้เด้อ แบ่งอันนำข่อยหาใส่ให้โลด โอ้
เอาแต่มันเย็น
คันปั๊บกินแล้วก็เป็นง่วงๆ เขาจะได้
เออ เอาไม่ วงมา
เอาใหม่ลูก
เอาส่ำนี้เนาะ เนาะ พอเนาะ
เอาส่ำได้
เอาส่ำหลายๆ
พอเนาะ อุ้ย
ส่ำได้
ห้อง
ห้องติ๋ว ติ๋วสิบ่ได้กิน
แบ่งกันนี่คนละครึ่ง
คนละครึ่งกับติ๋ว ติ๋วสิบ่ได้กิน
เอาหน่อยเดียว
เออ เอาหน่อยเดียว
เอาหน่อยเดียวบาดนี้ ย่านเพิ่นกินบ่เบิด ย่านเพิ่นถิ่มพี่น้องเอ้ย
เอาหน่อยเดียวไม่ให้ติ๋ว
เนาะ ส่ำนี้เนาะ เอาอีกบ่
เอาอีก
มันหมดนี่
พ่อมันนี่ให้ติ๋วลูกละ ติ๋วเด้ด่ะ ติ๋วเด้
เอาหน่อยเดียว
เออ พ่อ พ่อ
มีไงอีกบ่บัดนี้
อย่าเอาออก โอ้ย เอาน้อยเดียว ให้เอาตื่มน้อยหนึ่ง
เอา
เออ เอา ตื่มแล้ว ตื่มแล้ว ตื่มแล้ว
เออ นั่นเด้
พอบ่
เออ เออ
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
เอาถ้วยใหม่ถ้ามันยังมัน
พอ
ทั่วแล้วนี่ ทั่วแล้ว
เพราะว่าเอาอีกน้อยหนึ่ง ผัดบ่เข้าใจ ผัดไปตักออก
เออ คนจังสิมาฉาก
นั่นแหละ
สนละวนขนาด ผู้ย กระบักอันนี้
เออ เอาอีกน้อยหนึ่งสิว่านะ เอาน้อยหนึ่ง
เอาน้อยหนึ่ง
อ่ะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
สบายดี
นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้อง ดังอะเด้อ เต้เอ้ย สวัสดีป้าลุงไงลูก ปาดโถ อย่าแหละ กันเป็นแนวนี้ อย่ามาสบายดีกะสาง